หัวใจยายลืมไม่รอลอง ลอง จะอยู่แห่งไหน หัวใจไม่ไหวพะวง ของ มีมนเป็นถิ่นมัดใจ หลับตาครั้งใด ฝันได้มาเยือนถิ่นฐาน คืนแผ่นเด่นฟ้า สองเราสัญญาฝากคำอ้ออีสานเป็นถิ่นหมอลำต้องจำลาเล่า ดวงใจ
มา ม่วนอยู่เด้ล่ะเนาะ <laughs> ไอ้ลองไปลองมาก็ปวดขี้ซะแล้ว ขี้แม่มันแถวนี้เหรอเว้ย มันบ่มีคนดอก อยู่น้ำปลาน้ำโด่งกับทายแมวน้ำมูนี่แหละ มันบ่มีคนมาดอก ห่วย อย่ามาทางหลังเด้อล่ะ กูแหงระแวงอยู่เนี่ย เขาท่าระบาดเนี่ย ใครแน่ ห่วย ผู้ใดน้อมาลืมมีดไว้นี่น้อที่เนี่ย โอ้ มีดอย่างดีเลย <laughs> โอ้ยอดสวาเนี่ยเถอะ กูแหงอยากได้มีดอยู่ หาลองฟันไม้เหมือนกันน่าเว้ย จะฟันไม้เขาบ่นอ ว้าย โอ้ยหามึงเอ้ยเหยียบขี้ตัวเนี่ย แม่นหามนั้นผู้ใดแล้วมาขี่ไว้นี่วะ โอ้ยมาสร้างซัวแต่ละคนน่ะ โอ้ ไหนไงดากมันบางเด้เนาะ